ไปทางซ้าย ช้าสามสี่แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มโอเคบอ แบบนี้เนาะเอาใหม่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 นะครับเอาใหม่ เก้าอี้เฮาเตรียมพร้อมหรือยังครับเก้าอี้เฮา เอาใหม่เอาใหม่แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลอ้าวมะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มนี่โอ้ยถือขี้เพิ่นหลายนะครับหัวบักยาคักเลยเอ้าพร้อมแล้วนะครับกิจกรรมของเราเก้าอี้ดนตรี อ่อนซ่อนเพิ่นใส่ชุดงามดีครับนี่ ชุดสวยมาก เนาะอ่ะ พร้อมนะครับ เวลาได้ยินเสียงเพลงขึ้นเต้นนะครับ วิธีการเต้น อย่าเต้นเตะฝุ่นเด้อครับมันสิไงงอง เต้นแบบมวนๆภาษาเฮาเลยล่ะครับเนาะแล้วจะตีกันไหน <laughs> โอเค นะครับอ้าวพร้อม พอเสียงเพลงหยุดเมื่อไหร่ปุ๊บให้รีบนั่งเก้าอี้ตัวที่มันว่างอยู่ ใคร ไม่มีที่นั่งถือว่าจบเกมไปนะครับเราจะหาผู้ที่ชนะเลิศหนึ่งคนเท่านั้น นะครับหนึ่งคนเท่านั้นอ้าวพร้อมแล้ว3 2 1ไป อ้าว อ้าวเดินเดินเดิน เดิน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  เต้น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  อ้าวเฮ้อบาทนี่ เฮ้อบาทนี่ เต้นมวนนะครับเนาะ ผู้ใดนางก่อนเดี๋ยวยิงชุบ โอเค ยิงชุบนะครับ
เดี๋ยวออกมาเนาะ
นะครับ อ้าวทั้งหมดลุกขึ้น
เดี๋ยวนี้จะเอาเก้าอี้ออก
เอาเก้าอี้ออก3ตัว สี่ตัวครับ ครับ โอเค เอา โอเคนะครับอยู่ด้านหลังเก้าอี้ครับอยู่ด้านหลังเก้าอี้ อยู่ด้านหลังเก้าอี้นะครับ คนที่ตกรอบไปยืนถอยห่างนะครับยืนถอยห่าง3 2 1ไป เฮ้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  เฮ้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 อย่าเฮ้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 อย่า อ้าว บาทนี่ เฮ้อนะครับเอา นะครับ เรียบร้อยเหลือจากคนครับเหลือจากคน2 4 6 8 10 12 12เอาออก4ครับ ลุกขึ้นครับออก4ตัว อุ้ยเขาสิหาผู้เร็วที่สุดได้ปะนี่ เอามาพี่ครับเอามาพี่นะมันแก้ไม่โทษครับเอามาพี่นะครับ อย่าแรงส้นมาอย่าเป็นอุบัติเหตุครับงานเราจะไม่สวยครับออกมาครับ นะครับ อ้าว เอาละนะครับ อ้าวใครชนะเลิศบ้างยกมือขึ้นหน่อยเมื่อสักครู่นี้ยกมือขึ้นไว้ครับยกมือค้างไว้ อยู่ประจำเก้าอี้ครับอยู่ประจำเก้าอี้ มีประจำบอกไม่มีประจำนะครับเพราะมันต้องเอาออกแล้วโอเคพร้อมนะครับ พร้อมนะครับเอา3 4ไป เอาเต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อย โยกหน่อยโยกหน่อยโยกหน่อย อ้าว มาได้ครับ เบิร์ดครับมาที่นี่ โอเคนะครับเด้อเหลือจากคนครับ2 4 6 7คน อ้าวเอาออก3ครับ เอา ผู้ชนะเลิศมาที่นี่ครับ นี่โอ้ เหลือลูกพี่เฮ้าคนหนึ่งเนาะจาก2จาก3เหลือ2ลูกพี่เฮ้าพี่ใหญ่เอา ใส่ก้นให้เป็นประโยชน์เด้อก้นใหญ่ๆนี่นะครับนั่งให้มันเต็มก้อนหมูเด้อ อย่าต่ำเขาแห้งเด้น้องเขาสิฟุ้งโด่งกันได้นั่นครับ ห่างๆกันห่างๆกันขยับออกขยับออกจากเก้าอี้นะครับเต้นห่างๆอ้าว3 2 1ไป อ้าว โชว์สเต็ปลีลาหน่อยเร็วเต้นหน่อยเร็วเอาถอยห่างถอยห่างถอยห่าง อ้าวเต้นหน่อยเต้นหน่อยไม่ใช่เดินอย่างเดียวเอาโยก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  อ้าวเนี่ยพี่ใหญ่พี่ใหญ่เกือบพอได้เกือบพอรอดนะเจ้าเนาะอุ้ยข่อยรู้น้ำเจ้า เอา โอเคข่อยรู้น้ำเจ้าแท้ใหญ่ข่อยตกอกตกใจได้เป็นยัง ข่อยรู้น้ำเจ้าแห้งๆได้เดี๋ยวนี้ เนาะเอาโอเคเอาออก2ครับ โอ้ย ข่อยภาวนาให้เจ้าได้สนาเลิศแล้วแต่ใส่ก้นให้เจ้าเป็นประโยชน์เด้อ เอา เหลือใครบ้างยกมือขึ้นหน่อยครับเหลือ4คนจะออก2นะครับต่อไปนะครับอ้าว3 2 1ไปห่าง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 เก้าอี้หน่อยครับ ห่างเก้าอี้นะครับ โอ้ยข่อยรุ่นใจสิขาดเอา ห่างๆหน่อยห่างๆหน่อยห่างๆเก้าอี้หน่อย ครับ เอา ข่อยใจสิขาดอีกแล้ว โอ้ย
เหลือมันน่ะ
จังไหนจังไหนรอบนี้เจ้ากระยาต่ำเพิ่นแห้งเด้อ ขออยากเพิ่นฟง เอาออกหนึ่งตัวครับเหลือผู้ชนะเลิศมาที่เนี่ย ตรงกลางนี้ กติกาก็คืออย่าให้เก้าอี้เด้อครับขยับออกห่างๆหน่อย ครับอ้าวพร้อม3 4ไป โมคะโมคะเอาไหมเอาไหม โอ้ยเนาะ เดี๋ยว ข่อยคือจังบอกว่าให้เจ้าใส่ก้นให้เป็นประโยชน์ เอาไปให้เจ้าใส่มือเป็นประโยชน์จะสิแหมเอา
เมื่อกี้นี่ภาพตัดมากเลย
โอ้ยภาพตัดเนาะเอาไมเดอร์บัตรรอบแก้โตเอาโอเคครับ3 4ไป เอาเต้นเต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อย เสร็จเลยเอ้าเรียบร้อย นะครับได้ผู้ชนะเลิศแล้วนะฮะ รางวัลที่1รางวัลที่2นะครับ น้องมิวนะครับโอเคเนาะ
น้องที่สองอ่ะลูก
อันนี้มีรางวัลบ่ครับแม่ เบิดแล้วนะครับเดี๋ยวมีรางวัลปลอบใจ มีรางวัลปลอบใจ เอากระเป๋ามาเนี่ยครับแจกไปอีกครับผม
มาเด็กๆยืนเข้าแถวลูกมานี่มา
มายืนเข้าแถวครับยืนเข้าแถว เพื่อความสนุกสนาน เอาเท่านี้บ่แม่รอบต่อไปนี่บ่ครับเบิร์ดหรือบอกเอาเท่านี้บ่ พอแล้วนะครับเนาะ ครับพิธีกรกาเหย้า ผู้จัดกาเหย้า
ขอลงคลิปก่อนนะคะ
ครับอยากกินน้ำบักตูมแล้วสันว่าน้ำบักตูม